ไปพี่น้องเฮาย่างเข้าไป พาเรามาอยู่โรงแรมก่อน คิดเงินก่อนพี่น้อง คิดเงินคิดคำ คักอีหลีพี่น้อง สุดยอด บรรยากาศมองออกไปนะ เป็นโขงพี่น้อง ทางพุ้นกับฝั่งลาว ครั้งแรกของข่อยเลยพี่น้องเอ้ย ข่อยตะกี้ข่อยก็มีแต่เล่นอยู่ทางพุ้นซื่อๆ ข่อยขี่รถพาพี่น้องมาเล่น แล้วข่อยมองเข้ามาเลย คือข่อยบ่เคยเข้ามาในนี่ วันนี้ข่อยมีโอกาสเข้ามาครั้งแรกของข่อยเลย เห็นบ่ เจมอนมาเฮ็ดหยังครับ
มาพาแขก VIP มาโรงแรม
อันนี้เป็นพี่สาวข่อยเด้อพี่น้องเลย
จากที่พักริมโขงเห็นบ่น่ะ
เออ ตะกี้ข่อยกับน้องมุ่นมีแต่ขี่มอไซค์แล่นผ่าน บ่เคยมา
เอาคืนละ 1,100
เออ ก็ดีเนาะ เดี๋ยวเมื่อใดข่อยถูกหวยจะพาข่อยมานอนนะเด้อ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ข่อยมาปานอาเซียพี่น้องเลย นั่งอยู่ในโรงแรมพี่น้อง อันนี้เวียงโขงพี่น้อง คืนละ 1,000 กว่าบาทครับ ก็ถือว่าโอเคสำหรับผู้เพิ่นได้แฟนฝรั่งหรือว่านักธุรกิจมานอน แต่ก็สำหรับเฮาธรรมดานี่ก็คือสิบ่เป็นตาปานใดครับพี่น้อง เสียดายเงิน แต่สำหรับผู้เพิ่นมีเงินเนาะ แบบนักธุรกิจนักท่องเที่ยวเพิ่นมาน่ะดีอยู่ แบบเพิ่นได้แฟนต่างชาติจังซี้นะ เหมาะมาก โรงแรมเวียงโขงพี่น้อง อยู่มุกดาหาร ติดน้ำโขงเลยอย่างคักเลย เอาพี่น้อง นี่เด้อหวยพี่น้อง บอกเลยห้องพี่เลี่ยม 317
เอามา
ไป
เปิดไฟ
โอ้ ห้องดี ห้องดีมากพี่น้องเอ้ย ว้าโธ่ โอเค โอเค โอ้ ครับ
เขาก็บอกเลยเนาะ
ป๊าด
วิวสวย
เออ เดี๋ยวขอย่างไป ป๊าด พี่น้อง โอ้ คักอีหลีว่ะ บรรยากาศพี่น้องครับ นี่เด้ อันที่เพิ่นบอกว่ามันติดต้นไม้อีหลีนี่ เสียดายเด้เนาะ คักพี่น้อง กะเหมาะสำหรับผู้เพิ่นมักสงบอย่างอ้ายแล้วเนาะ แม่น เพิ่นอยู่อย่างสงบสงบพี่น้อง เฮาต้องหาหม่องดีๆให้เพิ่นพี่น้อง พี่น้อง ข่อยออนซอนห้องน้ำให้ ป๊าดโธ่ ห้องน้ำมีห้องอาบน้ำต่างหากนะพี่น้องนะ โอ้ คักอีหลีห้องน้ำ สุดยอดเลย สุดยอดพี่น้อง ไอ้สุดยอด ตู้เย็น ตู้เสื้อผ้าบักใหญ่ขนาดเลย
เดี๋ยวมามีโกเดี๋ยว
สวัสดี มาฮอดเฮือนฮอดซานพี่น้อง พาที่โท เอาของลงบัดนี้ นั่นน่ะ คนน้อย แดงน้อยฮักปลาเลี่ยมบ่แดงน้อย เห็นปลาเลี่ยมบ่ บ่เห่า บ่ยังแสดงว่าฮักพี่เลี่ยมเด้อค่ะ เออ
แล้วขันยางคนเดียวอาจ
บ่เป็น ถ้านางเป็น นางเป็นแล้ว นี่คือแสดงว่านางฮักแล้ว ถ้าเป็นแนวนี้หั่น ไปขนของลง
แดงน้อย
นะ หอนเฮือนแล้ว
แน่มอง
แฟนเพิ่นอยู่รีสอร์ทอยู่บ้านพักแล้ว เออบ่แม่นเขาเอิ้นรีสอร์ทหรือโรงแรมเนาะโรงแรมเนาะพี่เหลี่ยม อยู่โรงแรม ขึ้นเฮือนไปพี่เหลี่ยม เอากระเป๋าขึ้นเฮือนไป ขึ้นไปนั่งอยู่เทิง
อยู่ได้ล่ะ มันเย็นอยู่เด้
เออขึ้นไปนั่งอยู่เทิงเย็นกะซางสิมาอยู่ยังอยู่นี่ให้เขาคน เปล่าเอาแม่กระเป๋าเงินล้านนะ <laughs> เป๋าเงินล้านนะหิวเอา
น้าแดงน้อยเนาะ
เจ้ามาอยู่น้ำข่อยแล้วว่างเบิดโตเด้อข่อยสิปอกลอกจะเด้อพี่เหลี่ยม
ปอกลอกดอก
ให้ปอกลอกอยู่บ่นี่
บ่มีให้ปอกลอกดอก เนาะ ไปใช้ห้างก็ ได้เงินซอยกันอยู่
แม่นอยู่บ่มีแต่พี่เหลี่ยมหั่นแหละจ่ายจะมาเว้า
อ๋อ
มาจ่ายซอยอีหยัง เอาคนของพี่เหลี่ยมขึ้นไปนั่งเลย เปิดพัดลมใส่แล้วมันไทย คุณพี่น้องถ่ายรถฮะ
เอากะละมังมาแหละ
ซอยกัน
ไปทีละนั่น
อ๋อพอก่อนกระเป๋ากระเป๋า สักกันเลยเนาะ เอาเข่าโจมไปทางนั้นก่อนเหาะ
เอาให้หลานเก็บเอาไปก่อน
เก็บอันเก็บแต่น้อยๆนี่ใส่ก่อนทิ้งเลย
เดี๋ยวเขาคนนั้นนะ
เออเก็บน้อยๆใส่กระมังนะเป็นอัน
ง่ายครับเจ้าของเอง
เออ เออนั่นแหละเก็บเอายาสะหัวยาสีฟัน นั่นน่ะป๊าดโถ่
เก็บไปแล้วนะเดี๋ยวเขาไป
เออเอาพ่อมันเอาก่อน เอาขึ้นหน้าเฮือนก่อนละเอาคนหน้าเฮือนก่อน อันเปิดพัดลมเด้อพี่เลี้ยมเด้อ
เขาเจ้าเด้อพี่น้อง
เขาเจ้าเอามาเพิ่นเอาให้หอมมะลิได้พ่อ
หอมมะลิเนี่ยพี่น้อง
มาฝากเบาเพชรเห็นเบาเพชรเรากินข้าวเจ้าแล้วอ่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
หลายครับ
จะแม่นเนาะข้าวเจ้าเอาคือซึ่ง
เอาเอกคารอ
<laughs> ข่อยก็งงนึกว่าทำอะไร เอ็กท่าว่าซั่น <laughs> ข่อยก็บ่ได้ฮู้จักหมุกพี่น้อง <laughs> มาเอาอาหารทะเลลงลูกเอาออกเอาของเอากะละมังมาใส่อีก
กะละมังมาใส่
อาหารทะลอกทะเลนี่ เอากะละมังมาเอาอาหารทะเลลง ตัวของนี่
อาหารทะเล
ซื้อเบิดเป็น เออมาปลูก เอาวางลงวางลงคุณเอาขึ้นทางหน้าเบียงเฮือนก่อน
เอาให้ตั้งคนเอง
เออเอาขึ้นระเบียงก่อนเถอะ แล้วสิเคลียร์นี่เออ เออ เออเอา
ผลไม้เอาใส่ตู้กับ
พี่ยังหลายๆยังหลายๆเอาลงบนเลยเด้อหมอนแมนเด้อ ใส่โอ้เราแถม
ว่า
แล้วแสดงว่าเราแถมพี่เลี่ยมเพราะว่าเอ้ยเราหมักแถมเราแถมบักหลายเราแถม3-4 กรัมพุ่น
เราให้บักหลายได้พี่สาวเลยมาขุดให้
แม่น มักผลไม้อย่าพาเอาเข้าตู้เด้อ นี่ ของฝากมาแล้วติละ โจมลงไว้ลุ่มก่อนเอาของลงไว้ลุ่มก่อน ของฝากจากใต้เด้ค่ะ ฮ้อนบ่พี่เลี่ยมเปิดออกพี่เอ้ยล่ะต่างลูกละ เป็นอะไรพี่เลี่ยมบ้านน้อง
เป็นตาอยู่
เป็นตาอยู่อยู่บ่
โอเคอยู่
เปิดไฟมันมืด โอเคอยู่บ่
สวย มักแต่ตู้เย็นนี่ล่ะไงดี นี่อยากให้แม่เฮ็ดซ้ำนี่ล่ะเฮ็ดให้แม่มันเฮ็ดสูงโพด
ซิ่ง มนน่ะมีเงินมันจะทุบจ้ะ ตักเป็นหยังใจอยากทุบ จะทุบจะแกะออกละซื้อตู้โซ่มาตั้งเอาพอ
เอาไปน้ำก็ประมาณ
อันบ่ได้เสียบปลั๊กน้ำ
โอ้
เดี๋ยวมันเสียบก่อน
น้ำก็น้ำร้อน
อ๋อน้ำจากแท่งแล้ว อ๋อหมดไหม
หมดหลายหลาย
หมดไต
ต้องหาอันนี้มาฉีด
แนวฉีดอยู่ใส่คิงเลย ไป แนวฉีดนะสุนเจ้าจับอยู่ สุนเจ้าจับอยู่หัน นั่งนั่งค่ะนั่งนั่ง ผ้าสองพื้นเนี่ยเอาไปปั่นเด้อ สองพื้นเนี่ยมันเหม็นแล้วมันถือน้ำมันทะเลเอาไปใส่ถังเลย
ต้นเธอควร
นั่นแหละถือน้ำกันนั่นแหละ
เอาออกโหลด เอาออกโหลดนี่
เอาออกรถ พ้นนะ มาละหน่อย
น้อย
เป็นยังไงเป็นยังไง
น่าอยู่
น่าอยู่อยู่บ่ หลังน้อยๆฮะกระทัดรัด
ก็โอเคอยู่สามห้องนอน
สามห้องนอนสองห้องน้ำ
สองห้องน้ำพอแล้วพอแล้วสำเร็จ ใหญ่หลายจะทานทำความสะอาด จะทำงานน่ารักดี
เดี๋ยวมันไปเปิดแอร์ไว้ก่อน เต็มตู้เลยเต็มหยัดเลยบัดนี้ฮะ
โอ้ล่าโลกพี่น้อง
โอ้ยหลานเด้อใครว่าบ่ล่ะ
อ้าวเมื่อยเนาะพี่เลียม เมื่อยป่ะ
โซเฟอร์ทั้งไป
เพอแล้วเมื่อยเนาะอดเอาอดเอา อดเอาบักลาอดเอาบักลา
นี่คือต่างมันไทยไง
ว้า คนขึ้นมาละเอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาทั้งพี่ลูกละเอาขึ้นมาทั้งก่อน อยู่ทั้งเฮือนก่อนมันฮ้อนจะหน่อยฮะต้องเห็ดกิน เฟรนช์ฟรายเอามาโลด
อ่ะพี่น้อง ป้าดเบิ่งเย่ข่อยเล่าให้อั่นหัวคากับหัวยิงไข่มาปลูกพี่น้องเอ้ย ถ้าสุนันซื้อแล้วพี่น้องแต่อันนี้ของเย่เรามาให้หัวยิงไข่หัวคาพี่น้อง เอาไว้แต่ปลูกพี่น้องเลยบรรยากาศ อันนั้นก็เปิดไว้ให้มันนั่นร่มลงแล้วก่อนพี่น้อง ปลูกลงไปบัดนี้ ของอะไรหลายอาหารทะเลเพียบเนาะ
อาหารทะเลอยู่ไสล่ะ โอ้นี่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  อาหารทะเลได้หอยแครง
อะไรอย่างเนี่ย
ใช่ละแก้ว
แก้วอยู่ใส่
อีกโลหนึ่งอยู่ไสลูกหล่ะ อีกอันหนึ่งอยู่ไส
แก้วแบบเป็นไวน์เห็นบ่นั่น
อ๋อแก้วนั่นอีกอันหนึ่งซาละไป
เอ อ
เลย
ใส่กันหน้านี่
หาผู้ใช้ทุกคนซื้อมาอย่างไร
ปาดโถพี่น้องทั้งหอยแครงทั้งกุ้ง ปูมาพี่น้องเอ้ยของมากข่อยเลยพี่น้องปูมา สดๆนี่ มากขนาดเลย สาวมนต์บาดเพิ่นสิเหมาของไปขายกับพี่เลี้ยมบ่ สิเหมาของไปขายบ่นี่ <laughs>
ช่วยกันซื้อค่ะ
เออ
ช่วยกันซื้อนะจ๊ะ
ไม่เกี่ยว
<laughs>
บอกไว้ก่อน
สาวมนเขาก็ออกซื้อของเขาตามเพื่อน
ครับครับครับ
ของข่อยซื้อเอง
เออของเพิ่นซื้อเองของเพิ่น
อ้าวพี่น้อง
อาหารการกินก็ช่วยกันนิดหน่อย่
ใช
อะไรฮะก็จังว่าสองสาวอยู่บ้านไปขายจังว่า
เขา เรียกว่าคนรักกัน
พี่น้องอันนี้มันซื้อของเขาเฮียงเขาซ่านเบิ่น
เนาะเรียง เดียวเดียวออกไปเด้ของกูมือมันแพง
เย้ย เดี๋ยวเขาไปเปิดอันนั้นไว้ให้เย่ก่อนเอาพี่น้องวันนี้ก็สิไว้ทำนี่เด้อพี่น้องคลิปนี่เอา อันนี้ก็ อันนี้เอาไปล้างแล้วก็อาหารทะเลพี่น้อง อันเจ้าว่าล้างนี่เจ้าก็ บ่ได้อะเนาะต้องล้างพี่น้อง ว่าสิเว้าหยอกหลาน โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปทำนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ มัน การขึ้นเฮียนใหม่เอาล้วนเนาะ ซื้อของมา
อ้าวแขกมากับธรรมดาแหละเนาะ แล้วเราสิว่าให้อันแขกมาบ้านไม่มีจานไม่มีถ้วยไม่มีแก้วอ่ะมันแตกหมดแล้ว
แขกที่ไหน ไม่เห็นมีแขกเลยมีแต่คนไทยกับฝรั่ง
จ้าจ้า
โอเคพี่น้องครับ
แน่อะไรเนาะ